สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผม
สวัสดีผู้ชมทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อิตันไทยอุตสาหกรรมครับ สาขาชลบุรีนะครับ พามาดูแล้วก็มารีวิวรถขุดตัวนี้ครับ เป็นแบรนด์ เอสดีแอลจี นะครับ
ครับผม
ผลิตภัณฑ์จากประเทศจีนนะครับ ที่อิตันไทยอุตสาหกรรมนำเข้ามาจำหน่ายนะครับ วันนี้เรามีน้องวินนะครับ มาแนะนำเรื่องรายละเอียดเรื่องสเปคนะครับ
ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับพี่นิรันดร์แล้วก็ช่อง CHANAWAN นะครับ
ช่องชนาวันครับ
ครับผมก็เดี๋ยวผมขอเริ่มแนะนำในส่วนของตั้งแต่ด้านหน้ามาเลยแล้วกัน ตัวนี้จะเป็นรถรถขุด เอสดีแอลจี นะครับจากประเทศจีน ตัวบุ้งกีเนี่ยขนาด ศูนย์จุดหก คิว นะครับบุ้งกี standard เลยที่ที่เรานำไซส์ใหญ่เข้ามาใช้นะครับเพื่อเป็น standard ให้พร้อมกับรถนะครับในส่วนของตัว boom arm เนี่ยบูมมีความยาวประมาณ สี่จุดสอง เมตรนะครับ arm ที่ สองจุดสาม ตัวนี้ ของเราเนี่ยให้ลาย piping มาเลยนะครับเป็น standard ของรถเลยนะครับเพื่อที่จะ ให้ลูกค้าไปเลยโดยที่ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่ม ก็จะเป็นพวกหัวเจาะ นะครับพวกหัวแยกอะไรต่างๆนะครับที่ บางทีเนี่ยลูกค้าต้องการไปขุดเจาะพวกงานถนนหรืออะไรเงี้ยก็ไปติดตั้งกันเพิ่ม เสียเงินเพิ่มอะไรเงี้ยครับก็ตรงเนี้ยเราให้เป็น standard ไว้เลยนะครับซื้อแค่ตัวชุดหัวเจาะเพิ่มอย่างเดียวเป็น option อย่างเดียว ตัว track นะครับ ความกว้าง ห้าสิบ เซนนะครับผม ตัว roller มีทั้งหมด หก นะครับ roller ล่าง หก carrier บน หนึ่ง นะครับ มอเตอร์ตัวเดิน หนึ่ง นะครับผม อ่า ในส่วนของด้านนี้ มีแบตเตอรี่ สอง ลูก กล่องควบคุมอยู่ด้านในนะครับ อันนี้สามารถพ่วงกับตัวคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เพื่อเพื่อจะอ่านข้อมูลต่างๆนะครับ ที่จุดนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ของดอยครับผม นะครับ ตัวนี้เนี่ยเอ่อ เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อย แรงม้านะครับ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดอยสี่สูบเทอร์โบนะครับ อันนี้ก็เป็นกรองอากาศนะครับสองชั้น ด้านหลังของตัวรถ นะครับ จะสังเกตได้ว่าก็ รูปแบบการดีไซน์ของตัวรถคันนี้เนี่ยก็จะลักษณะคล้ายๆ พี่ใหญ่ของเขานะครับวอลโว่นะครับ
การอะไรครับสีก็เหมือน
อ่าสีที่ใช้ก็เหมือนกันโทนเดียวกันนะครับ ลักษณะสติกเกอร์ที่แปะด้านหลังก็จะเอ่อทำให้เรามองเหมือนแบบเป็นสามมิติอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีมิตินิดนึง ในส่วนของฝั่งนี้เนี่ยห้องเครื่องฝั่งนี้จะเป็นพวก ปั๊มไฮดรอลิกนะครับผมปั๊มเนี่ยระบบไฮดรอลิกจะเป็นออของยี่ห้อเฮงลี่
เฮงลี่
นะครับแต่ว่าลักษณะตัวปั๊มเอยหรือระบบต่างๆเนี่ยจะใช้คล้ายๆกับตัว เค สาม วี นะครับที่ที่เราใช้อยู่ใน Volvo ตัวนี้ก็เป็นรถ demo ครับที่เห็น รอบๆโหดินเต็มเลยอันนี้เพิ่งกลับมาจากงานงานถนนที่สุพรรณครับผมอำเภอสองพี่น้องนะครับไปทำถนนมานะครับตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาหมาดๆเราก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับวันนี้ กันลื่นครับตรงนี้สีดำๆจะเป็นกันลื่น ในนี้จะเป็นห้องเครื่องนะครับของดอยตัว control มอเตอร์สวิงต่างๆเนี่ยจะเป็นของ เอ่อชุดของเฮงลี่นะครับทั้งหมด ตรงนี้จะเป็นจุดที่เอาไว้ maintenance นะครับอัดจระบี
อาจจะบีเนาะ
นะครับผมในส่วนของห้องเก๋งนะครับลักษณะห้องเนี่ยก็ห้องโดยสารเนี่ยก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแล้วก็ในส่วนของระบบแอร์ต่างๆเนี่ยก็มีอยู่บริเวณด้านบนนะครับเป็นจุดช่องลมจ่ายแอร์นะครับแล้วก็ที่ด้านหน้าด้วยจอมอนิเตอร์เนี่ยลักษณะการควบคุมเนี่ยเหมือนกับทาง Volvo นะครับคล้ายๆกันลูกค้าเปิดดูเองเนี่ยจะดูชั่วโมงการทำงานหรืออะไรเงี้ยในส่วนของจอเนี่ยจะมีบอกด้วยอัตราการกินน้ำมันด้วยเอ่อโหมดการขับเคลื่อนเนี่ยเหมือนกันเลยครับเหมือนกับตัวของ Volvo เลยนะครับการควบคุมหรือ control เนี่ยส่วนของการ control ค่อนข้างนิ่ม control ง่ายเหมือนกับทางตัว Volvo คล้ายๆกัน
น้ำหนัก
เอ่อคันนี้น้ำหนัก สิบสามจุดห้า ตันครับผม ครับน้ำหนักปฏิบัติการ ก็แรงขุดเอ่อแปดสิบห้า กิโลนิวตันนะครับก็ค่อนข้างที่จะแรงค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับตัวรถขุด เอสดีแอลจี ในส่วนของชื่อรุ่นก็จะเป็น อี หกหนึ่งสามห้า เอฟ นะครับตัวเลขหกเนี่ยจะเป็นเอ่อตัวของ บอกว่าเป็นรถขุด อี หก excavator นะครับสิบ หนึ่งสามห้าเนี่ยก็จะบอกว่า สิบสามจุดห้า ตันนะครับถ้าลูกค้านะครับมีความสนใจที่จะนำ รถขุดไป demo หรือว่าสนใจที่จะเข้ามาเยี่ยมชมมาดูมาซื้อเนี่ยก็ติดสามารถติดต่อทางฝ่ายขายนะครับไม่ว่าจะเป็นติดต่อผ่านศูนย์บริการหรือว่าทาง call center หรือทาง Facebook นะครับเราก็มีหลายช่องทางการติดต่อนะครับในส่วนของโปรโมชั่นตัวนี้เนี่ยเราจัดโปรแคมเปญเนี่ยตั้งแต่เดือนกรกฎานะครับเดือนที่แล้วนะครับก็จะเป็นส่วนลดเงินดาวนะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทหรือจะเลือกเป็นส่วนลดของ spare part เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม
ต้องขอขอบคุณทางน้องวินนะครับ
ครับผมครับยินดีครับ
Product Marketing ของทางอิตันไทยอุตสาหกรรมนะครับ
ครับผม ครับ
ที่พาพวกเรามาชมรถขุดตัวนี้นะเป็นตัวใหม่นะครับที่ทางบริษัทนำเข้ามา
ครับ
เป็นแบรนด์จีนนะครับ
ครับผม
นะแต่รูปร่างรูปทรงนี้เหมือนกับวอลโว่เลยครับแต่ที่แน่ๆก็คือราคาประหยัดครับถ้าใครสนใจรถขุดนะครับรุ่นนี้ครับ เอสดีแอลจี ครับรุ่นนี้เลย อี หก หนึ่ง สาม ห้า F นะครับเข้ามาทดลองได้ครับตัวนี้เป็นตัว demo นะครับเอาไว้ให้ลูกค้าได้ทดลองขับนะทดลองใช้งานต้องขอขอบคุณน้องวินอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้โอกาสทางช่อง
ได้ครับผมขอบคุณครับ
CHANAWAN และก็คินกิจนะครับ
อ่ะยินดีครับยินดี
มาเยี่ยมเยือนมารีวิว นะครับ